นี่
ก่อนวัดความดันแต่ว่าทำไมยังสูง เป็นความดัน
จะได้วัดไหมเนี่ย
วัดสองร้อยก็ยังสูง
ไม่สูบบุหรี่ไม่ขึ้นหรอก
เมื่อก่อน
เกินปกติ
ใช่
ร้อยห้าสิบ
โอ้ยตัดเลิกเลยเหี้ย
เท่าไหร่นะพี่อ๊อฟเท่าไหร่
ยัง
แดกไปวัดไป
นี่ขนาดเราดื่มนะเพื่อสุขภาพ
มามามาใครใครต่ำสุดได้ตังค์มา
โอ้โห
โอ้จะแจกอีกแล้วเชียงกงแจกแล้วเชียงกงแจกแล้ว
นี่ผมสู้เลยนะ
เออใครต่ำสุดได้
โอ้ยเมื่อกี้เล่าไปหลายเรื่องด้วย
อ่อนอีกแล้วอ่อนอีกแล้ว
เครื่อง error ไปแล้ว
เอาไอ้รูปร้อยสักหน้าแดงแล้วนะ
โอ้ยเมียหน้าแดงแล้ว เมียหน้าแดงเลย เฮ้ยเยอะว่ะ
ยังยัง
เฮ้ยแน่นอนเคยเอาไปรัดอย่างอื่นไหม เคยเอาไปรัดอย่างอื่นไหม
ที่หน้าโคตรหืนเลย
ให้พูดอะ อะไรหัวเราะกันจนเหนื่อย อะไรวะ
ไม่ได้แอบเห็นดูอีก
ก็มันถามว่ากูรักเคยรักเงินกูกูรักตรงนี้มาก
กินทุเรียนป่ะ
เออความดันที่เขาเรียกว่าดันทุกอย่าง
เม็ดขนาดนั้น
นะ
อ่ะเอ้ย
เสียวแย่เม็ดขนาดนั้น
ที่มันเดินว่ะ
สับแป้งพังวะเนี่ย
เฮ้ยร้านแรง
ร้อยสี่เจ็ด
เฮ้ยเหี้ย
เจ็ด
เฮ้ยกูตื่นเต้นเมื่อกี้กูเล่าเรื่อง
เราเรื่องอะไร
เล่าเรื่องไม่ดีไป
ร้อยสี่เจ็ดร้อยสี่เจ็ด
เฮ้ยต้องสามที
นั่งพักก่อนนั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
คือว่างไง
กูเยอะกว่ากูเยอะกว่าดี
มนุษย์ว่างไง
กินไปหลายแก้วแล้วด้วย
ถูกทางไหมน่ะ ปิดแล้วเปิดใหม่
จะเป็นอะไรไปแล้วกินไปแล้วกินยา
ไม่กินเลยความดันความดันไม่เคยกินเลย
มั่นใจแน่เหรอ
มึงแน่นะ
ทานหมดแล้ว
มึงว่าถ้าเราไปรัดอย่างอื่น
นะ
มารัดขาได้ด้วยเหรอครับ
รัดขา โอ้ยนั่นแหละ
น่าจะรัดได้
ขนาดยางวงยังว่าเล็กเลย แม่จะเอาอันนี้รัดพูดไปเนอะ
เครื่อง error
เฮ้ย
ความดันต่ำ
ความดันต่ำ
อะไร ร้อยแปดห้าร้อยแปดห้า
ร้อยแปด
ร้อยแปด
ห้าสิบหกเป็นไปไม่ได้เลยต่ำมาก
ต่ำไป
ต่ำไปเก้าสิบห้า
ไม่ใช่ร้อยร้อยยี่สิบถึงร้อยสามสิบที่เคยเรียกว่ายืนพื้นชีวิตยังอยู่ได้
พยาบาลสนาม
เออ
เฮ้ยแน่นอยู่แน่นอยู่
อะไรเนี่ย
เฮ้ยมันรัดเป็นเปล่าอ่ะ
เป็น
ไอ้ออฟไปบ่อยไอ้เหี้ยโรงพยาบาลน่ะชอบไปดูอะไรพยาบาลพยาบาล นะ
แล้วเขาก็ไปตัด มึงรู้ได้ไงว่าเขาจะตัดให้มึงออกมาดี มึงเห็นประวัติเขาไหมล่ะ
รู้เรื่อง
เขาตัดมาแต่ละคนนางงามหน้าทั้งนั้นเลย
จุดเฟรมไปก่อน
ไหนก็ดูดีว่าครูยุงเชื่อออกกำลังกายเนี่ย
แน่นเหมือนกันนะ
ก็ถึงว่าไปร้านอย่างอื่น
จ้องไม่ได้
เราจะรู้สึกอะไร
ชอบไปวัดหมอ
นี่มึงหมายความว่าอะไร
ชอบไปจ้อง
มันรัดแน่นครับ
ชอบใช่ไหม
เหมือนสายยาง
อาจารย์ว่า
อะไรนะ
อ่าร้อยยี่สิบ
ไอ้เนี่ยปกติสุด
อ่า
ซึ่งซึ่งทรงมันก็ได้ด้วย แล้วมึงดูสภาพแต่ละคน ทรงไม่ได้
ปกติ
คือทรงไอ้เนี่ยในดีที่สุดอ่ะ
แสดงว่าเมื่อเมื่อคืน
ดูร่างกายมัน
เมื่อคืนมาจาก
น่าจะปกติสุดจริงไง
เมื่อคืนมาจากเมืองกาญไม่ได้ล่อเมียมาเนี่ย
มันอยู่แถวนี้
สายสายอยู่ท้องแขนนี่ไม่ยังถึงจะถึงจะดีสุด
นี่มันรัด นี่จะต่ำเกินไปขึ้นมาหน่อย
สายต้องอยู่นี่ไม่เอง
ตรงไหนแล้วจ่ายกูดิจ่ายกูดิ
สูงสูงสูงกว่าข้อศอกประมาณหนึ่งนิ้ว
เรียนแพทย์
แพทย์
เออจบแพทย์นะคณะเลย
เออ
เฮ้ยศาสตร์ซิสเตอร์มีแต่แพทย์นะ
แน่นอน
เวนเป
เวนเปเวนเป
อ๋อตีด้วย
สักกระเดื่องด้วย สักกระเดื่อง
ให้เส้นมันขึ้น
อันนี้มันเตรียมฉีดเตรียมตำเตรียมต
สพนต้องเป็นทุกคน
มาแล้ว
โอ้ยเยอะ
แน่นอน โอ้โหแล้วเจ็ดสาม
โอ้ number one
เลิกแดกเข้าไป พากูไปโรงพยาบาลเลยเอา
เฮ้ย
เอ้า
เรามาถึงจุดนี้ได้ไงวะไบเกอร์
แดกไปวัดไป ถ้าถ้าแดกแล้ววัดขึ้นมึงหยุดแดก
เออ
มึงหยุดไปพักหนึ่ง
แต่เมื่อกี้มึงเพิ่งทุเรียนมานะ
ทุเรียนด้วย ทุเรียน
เรียนไม่เกี่ยวหรอก
ทุเรียนต้องน้ำตาล
นี่เดี๋ยวรอบหน้าต้องซื้อเนี่ยที่เป่า
ที่เจาะและที่ที่เจาะน้ำตาลด้วยฉันชอบนะ
มึงมึงเป่าแล้วมึงเป่าแล้วแอลกอฮอล์สูงมึงไม่ต้องออกจากบ้าน
ไอ้เหี้ยวันนี้แม่งเฟี้ยวอ่ะ ทั้งเพื่อนทั้งลูกทั้งเมียมาพร้อมกันหมด
อืม
ไม่เยอะ ไอ้จริงๆไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้นัดเลยอยู่มันก็ลูกก็โผล่มาเออเพื่อนขาดแล้ว
ขาดอย่างเดียว เด็ก มันจะได้ครบไง เขาเรียกว่า แม่น้ำห้าสาย
ที่สี่ใช่ไหม
มึงพูดเงี้ย
มาให้ครบ
แล้วกูจะตัดออกยังไง
ผมรู้คุณทำได้โถ่เอ้ย
แล้วมึงคิดว่ากูจะทำไหม
ผมรู้คุณทำได้คุณทำได้หลายอย่าง
เนี่ยแม่งนานว่ะ ร้อยแปดสิบเอ็ด
อ๋อไอ้ห่านี่ number one ร้อยแปดสิบเอ็ด
ตัวตัวล่างร้อยสิบหก
ไอสัตว์หนักกว่าคุย ไม่น่า
นั้นแดกเหล้าแดกเบียร์นั้นยังไม่ได้กินเลยเหล้าเบียร์
มันก็มึงแดกทุเรียนไง
ทะลุเลยอะ
จริงๆก็ไม่น่าอวดด้วย
มันแน่แล้วไง